สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ 2 เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ 2 บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่ด้านหลังครับวันนี้ผมพามาดู Toyota Revo ครับ4ประตูเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเป็นรุ่น Z Edition ครับปี 2019 นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota Revo เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลครับรุ่น J Plus นี่เกียร์ธรรมดานะครับ รถยนต์เป็นสีเทานะเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับ4ประตู Z Edition ครับนี่ นะ ติดตั้งแคลรี่บอยมาให้แล้ว รถยนต์จดเป็นป้ายฟ้านะครับนี่ มีที่นั่งด้านหลังครับ นี่ เห็นไหมฮะ รถยนต์คันนี้นะครับเลขไมล์ 124,333 กิโลเมตรครับ เป็นเกียร์ ธรรมดาครับ6 สปีด ระบบแอร์ครับวิทยุภายในเป็นเบาะผ้าครับสีดำนี่ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับ ด้านหลังครับ เป็นตัว Z Edition นะครับ น็อตฝากระโปรงครับยังไม่มีรอยขยับนะแผ่นเพจ ยังเรียบอยู่เลยครับ คานครับนี่ คานเดิมครับ เครื่องยนต์ครับ สติกเกอร์ ไม่มีชนหนักนะครับด้านหน้านะ รถยนต์จดเป็นป้ายฟ้าให้เรียบร้อยแล้วครับ สามารถโดยสารได้ เกิน7ที่นั่งครับ รถยนต์เป็นปี 2019 นะครับจดทะเบียน 2562 เครื่องยนต์ 2.4 ครับดีเซล 150 แรงม้าครับ เจ้าของลำดับที่ 1 นะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับคันนี้นะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถยนต์แบบนี้อยู่นะครับจดทะเบียนเป็นป้ายฟ้าแล้วนะครับถูกกฎหมายนะ ที่นั่งเกิน7ที่นั่งครับนะมีที่นั่งด้านหลังให้ด้วยนะครับรถยนต์เป็น4ประตูนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาตั้งอยู่ที่ 509,000 บาทครับ ซื้อเงินสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการอยากจะเข้ามาชมรถก่อนนะครับรถยนต์คันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางพลีนะครับจังหวัดสมุทรปราการครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 0835496696 ติดต่อเซลปิกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Kick.